สวัสดีค่ะคุณเจียง ฉันคือผู้จัดการใหญ่บริษัทเทียงอินคอสเมติก หลิวชิวหลิง ส่วนคนนี้คือผู้จัดการเฉิน เมื่อกี้คุณด่าคุณหนูใหญ่สินะคะ มะไม่เป็นการเข้าใจผิดค่ะ พวกเราแค่มาร่วมงานเลี้ยง ใครจะไปนึกว่าจู่ๆก็โดนตบ ใช่ครับ คุณเจียงดูสิครับ หน้าผู้จัดการหลิวบวมเป็นกระด้ง เจ้าพวกนั้นมารังแกคนของบริษัทคู่ค้ากับเจียงสือแบบนี้ คุณคงไม่ยอมใช่ไหมครับ บริษัทเทียงอินคอสเมติกใช่ไหมคะ ใช่ครับใช่ ยกเลิกสัญญา เจียงสือจะถอนทุนคืนทั้งหมด พูดผิดหรือเปล่าคะเนี่ยคุณเจียง คุณต้องไปคาดโทษกับสองคนนั้นต่างหากไม่ใช่หรอครับ ฉันทำถูกแล้วนี่คะ พวกคุณลิ้นยื่นปากยาวมาด่าคุณหนูใหญ่ของสกุลเจียงเรา ด่าหุ้นส่วนใหญ่อันดับสองของเจียงสือในยางเฉิน แถมยังด่าเพื่อนของคุณชายใหญ่ มะไม่จริง ซูชิงอิงเคยเป็นลูกน้องของผมกลายเป็นหุ้นส่วนของเจียงสือไปได้ยังไง แบ็คใหญ่อะไรขนาดนี้ ถ้ารู้ก่อนให้ตายฉันก็ไม่ช่วยนางอ้วนนี่หรอก
นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตของฉันเลยที่โดนด่าแบบนี้ ฝากเธอจัดการด้วยล่ะ
พวกคุณจะออกไปเองหรือให้ฉันเรียกรปภ
เป็นไงล่ะ เห็นประโยชน์ของฉันหรือยัง ขอบใจนะ ถ้าอยากขอบคุณฉันขอเป็นน้ำดื่มสักแก้วจะดีกว่า ฉันเอาไปให้เองค่ะ เรื่องวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหนูเจียงหลานจริงๆ คุณคือ นี่คือภรรยาของฉันเอง ชูชิงอิน เยคุณหนูนี่ สายตาที่มองชิลลี่ดูแปลกๆ เมียของชิลลี่ อ๋อ คิดออกแล้ว พี่เคยบอกว่าเขาแต่งงานแล้ว คนคนนี้นี่เอง คุณชูนี่เอง ชิลลี่เป็นเพื่อนของฉัน เรื่องอะไรช่วยได้ฉันก็ต้องช่วยอยู่แล้วค่ะ ส่วนน้ำก็ไม่เป็นไรแล้วค่ะ คุณหนูเจียงจิตใจดีจริงๆ ถ้าอย่างนั้นฉันต้องขอบคุณคุณหนูเจียงแทนสามีฉันด้วยนะคะ สถานการณ์ไม่ปลอดภัย รีบหนีก่อนดีกว่า อะแฮม ฉันขอไป ไม่ต้องไปไหนทั้งนั้น ฉันก็แค่จะไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวเท่านั้น สองคนก็วุ่นวายขนาดนี้แล้ว ถ้ามาสามคนพร้อมกันแล้วก็ ผมไม่เข้าใจจริงๆ สองคนนั้นจู่ๆทำไมถึงได้ดูโมโหขึ้นมาขนาดนั้น
เพราะว่าคุณนั้นดีมากเลยน่ะสิคะ
จริงสิ ถ้าผมฝากคุณเอาของไปให้เจียงจัว จะสะดวกหรือเปล่าครับ ผมอยากจะหาเบาะแสของคนพวกนี้ ให้เจียงจัวช่วยค้นหาให้หน่อยครับ ตัวตนของคนพวกนี้เป็นความลับ และสำคัญต่อผมมากครับ
ได้รับความไว้วางใจจากคุณชินขนาดนี้ ฉันจะไม่ทำให้ได้ยังไงล่ะคะ ว่าแต่คุณจะกลับไปเข้างานไหมคะนี่
ไม่น่านะครับ ผมว่าจะกลับแล้ว เธอกับเจียงหรานคุยอะไรกัน เห็นคุยกันตั้งนาน ก็คุยเรื่องที่นายไปมีเรื่องกับคุณหนูเจียงเข้าได้ยังไงล่ะสิ ฉันล้อเล่น คุณหนูเจียงเธอก็เป็นคนดีนะ แต่เธอบอกว่านายติดเลี้ยงข้าวเธออยู่มื้อนึง ถ้าไม่นับเรื่องที่สนใจสามีเราแล้วก็นะ เธอมาเยี่ยมบ้านเพื่อนที่หยางเฉิง ฉันรับปากกับคุณชายเจียงไว้แล้วว่าจะดูแลให้ แต่ก็ไม่คิดเลยว่าจะเกิดเรื่องขึ้น อืม เธอเล่าให้ฉันฟังแล้ว จริงสิ ตอนที่นายไปเข้าห้องน้ำ คุณเจียงมาคุยกับฉัน ถามว่าฉันอยากจะไปเปิดตลาดที่เจียงเฉิงหรือเปล่า เจียงเฉิง เธอคิดว่าไง ยังไม่แน่ใจ แต่ฉันก็ไม่อยากอยู่ในกะลาไปตลอด ถึงยังไงเจียงเฉิงก็ใหญ่กว่า มีโอกาสเติบโตมากกว่า เธอก็คิดไว้หมดแล้วนี่นา ดูมันคงดีออก แล้วนายล่ะ อะไร นายจะไปกับฉันไหม ถ้าเธออยากไปฉันจัดการคลินิกเสร็จแล้ว ฉันก็จะไปกับเธอ
พี่ กลับมาได้สักทีนะ พี่ บ้านนี้ชิลลี่เป็นคนซื้อจริงๆหรอ หรูมากเลย บ้านคนที่รวยที่สุดในคฤหาสน์หนูยังไม่หรูเท่าขนาดนี้เลย
เรียกชินลี่เฉยๆได้ยังไง เรียกพี่เขยสิ
อ๋อ พี่เขย
นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ถูกเรียกว่าพี่เขยปลาบปลื้มชะมัด
อยู่ที่นี่เหมือนได้ใช้ชีวิตเป็นคนรวยเลย พี่เขย นายไปหาเงินเยอะขนาดนี้มาจากไหน ไม่ได้ขายตัวแรกมาใช่ไหม
ตลกร้ายยายตัวดี ว่าแต่วันนี้ทำไมเธอถึงมาที่นี่ล่ะ
อ๋อ ถ้านายไม่พูด ฉันก็เกือบลืมแล้วนะเนี่ย อีกสองวันที่โรงเรียนก็จะจัดงานสานสัมพันธ์แล้ว สัญญาไว้ว่าจะไปด้วยกันกับฉันนี่นา หลายวันมานี้ก็ไม่ได้เจอนายเลย พี่เอาแต่บอกว่านายยุ่งอยู่ ฉันเลยต้องมาหาถึงที่นี่ไงล่ะ
อ๋อ เรื่องนั้นนั่นเอง ตอนนั้นก็คิดว่ายายเด็กนี่พูดพูดไปงั้นเอง
นายจะเบี้ยวไม่ได้นะ ถ้าคนพวกนั้นมารังแกฉันอีกล่ะ
ถ้าเธอกลัวโดนแก้แค้น ไม่ไปก็จบแล้วไม่ใช่หรอ
ไม่ได้ ฉันเป็นเต่าหัวหดในกระดองหรอ แล้วฉันจะไปเอาหน้าไว้ที่ไหนล่ะ
นายตกลงกับจือถานมาแล้วนี่ ไปเถอะนะ ครับได้ครับ
ฮึ่ม ไอ้คนกลัวเมีย นี่ เรื่องก่อนหน้านี้ นายไม่ได้คิดมากใช่ไหม เราพูดอะไรอยู่เนี่ย
งืมงำอะไรอยู่คนเดียว มาช่วยฉันหน่อย วันนี้ฉันลงครัวเอง
โอเค ฉันอยากกินซี่โครงผัดเปรี้ยวหวาน
ให้ฉันช่วยด้วยนะคะ คุณสามี หนึ่งเดือนต่อมา เหลียงชิงทำงานคล่องมือขึ้นทุกวัน ข่าวข่าวของเพื่อนๆเธอก็ยังไม่มา พูดกับเธอตอนนี้จะดูใจร้ายไปหรือเปล่า เออ คือว่า
เถ้าแก่ ถ้าคุณไปแล้วคลินิกจะทำยังไง
ไม่ต้องห่วง อีกไม่กี่วันก็จะมีหมอมาประจำที่นี่ ส่วนเรื่องเพื่อนของเธอ ฉันฝากค้นหาให้แล้ว น่าจะใกล้แล้วล่ะ ถ้าได้ข่าวเมื่อไหร่ฉันจะบอกเธอทันที
ค่ะ ขอบคุณค่ะเถ้าแก่
นี่กุญแจของเธอ เข้าไปอยู่ในคฤหาสน์ของฉันได้เลย ถ้าที่นู่นมั่นคงแล้ว ฉันจะรับเธอไปอยู่ที่เจียงเชิงด้วย
เถ้าแก่ คุณไม่ต้องทำขนาดนี้หรอก ฉันติดหนี้ชีวิตคุณอยู่ ให้ฉันอยู่เฝ้าคลินิกก็ดีแล้วค่ะ
ฉันเห็นเธอเป็นเพื่อน ไม่มีหนี้อะไรทั้งนั้น ที่รักต้องไปแล้วนะ เดี๋ยวไม่ทันขึ้นเครื่อง ฉันไปแล้วนะ ถ้ามีอะไรก็โทรมา
ถือดีๆล่ะ ระวังของเสียหายด้วย ไอ้น้องชาย ในที่สุดฉันก็ลากนายมาได้นะ
ไม่เจอกันนานนะครับ คุณชายเจียง ขอบคุณคุณชายเจียงที่คอยช่วยเหลือทุกอย่างเลยนะคะ แถมยังเตรียมที่อยู่ไว้ให้เราอีก
ไม่ต้องเกรงใจเลย ชิลลี่ก็เป็นน้องชายของผม ช่วยอะไรได้ผมก็อยากช่วย อีกอย่างพวกเราก็เป็นหุ้นส่วนกันอยู่ เรื่องแค่นี้ไม่ต้องคิดมากหรอก
งั้นก็ฝากตัวด้วยนะครับ
ฮ่าฮ่าฮ่าบอกแล้วไง ว่าจะไม่ต้องเกรงใจ เรามันพี่น้องกัน จริงสิน้องชิน วันนี้ฉันนัดเพื่อนร่วมวงมาอีกคน อยากแนะนำให้นายรู้จัก
ที่รัก เธอจะ ฉันยังมีของที่ต้องจัดการ นายไปเถอะ
เขาไม่ใช่แค่คนที่จบด็อกเตอร์ที่มีประวัติการศึกษาสูงอย่างเดียวนะ แต่ในเจียงเฉินเขายังได้ชื่อว่าเป็นหมอเทวดาด้วย พอกลับมาก็เปิดคลินิกใหญ่เลย นายก็จะมาเปิดคลินิกในเจียงเฉิน ฉันคิดว่านายน่าจะสนใจศาสตร์แพทย์ของจีน ก็เลยอยากให้นายสองคนรู้จักกันสักหน่อย แต่ว่า
แต่ว่าอะไรครับ
ไอ้หมอนี่ตามจีบน้องสาวฉันมานานแล้ว แต่ก็โดนปฏิเสธไป สาเหตุก็เพราะนายแหละ
เพราะผม
ใช่ ยายนั่นบอกว่านายเป็นไอดอลของเธอ ถ้าอยากเอาชนะใจเธอ ก็ต้องทำให้ได้ระดับนาย ถึงแล้ว
ชิลลี่ ไม่เจอกันนานเลยนะ คุณหนูเจียงหลานสบายดีไหมครับ
นี่เหรอ หมอเทวดาชินลี่ คนที่อยู่ในใจของคุณหนูเจียงหราน
สวัสดีครับ ผมชิลลี่
ฉันก็นึกว่าจะเป็นคนที่เจ๋งมากๆ สุดท้ายก็แค่ไอ้บ้านนอกคนหนึ่งเท่านั้นเอง
ยายบ้าเจียงหลาน ไปพูดอะไรกับเขาไว้กันแน่ โยนขี้ให้กันแล้วไหมล่ะ
เจียงหราน ไอ้หมอนี่ไม่คู่ควรมาเป็นศัตรูกับฉันด้วยซ้ำ
ยายเจียงหลานพูดอะไรไว้กันแน่ เขาถึงได้ให้การต้อนรับอันแสนอบอุ่นขนาดนี้
ฉันจบด็อกเตอร์ด้านการแพทย์จากเคมบริดจ์ แถมเคยได้รางวัลจากสมาคมแพทย์ทั่วโลก ไอ้หมอนี่จะมาเทียบกับฉันเนี่ยนะ โรคประหลาดที่ประธานาธิบดีอเมริกาเป็น ฉันก็รักษาคนจนหายมาแล้ว แล้วไอ้หมอนี่ล่ะทำอะไร
แหมแหม นายรู้ได้ไงว่าชิลลี่ทำนายไม่ได้ บางทีนายอาจจะต้องเรียนรู้จากเขาด้วยซ้ำ
เธอ ฮัลโหล วันนี้ฉันหยุดงานไม่รู้หรือไง
รีบมาโรงพยาบาลด่วนเลยค่ะหมอเซี่ย คนไข้ห้อง เก้าศูนย์สาม ที่คุณรักษาอยู่ตอนนี้อาการหนักแล้วค่ะ
อะไรนะ ฉันไปเดี๋ยวนี้แหละ พี่เจียงเซียวหรานที่โรงพยาบาลมีปัญหานิดหน่อย วันนี้คงต้องขอตัวก่อน
หืม
ไม่เป็นไร ไปเถอะ ดูเป็นเรื่องด่วนนะ
หมอเซี่ย พวกเราตามไปดูได้หรือเปล่า ไม่แน่ชิลลี่อาจจะช่วยได้นะ
มันน่ะนะ เฮ้อ แน่จริงก็ตามมาเลย
ได้สิ นายพูดเองนะ ถ้านายจัดการได้เอง ฉันอาจจะเห็นคุณค่าของนายมากขึ้นก็ได้ แต่ถ้าไม่ก็อย่ามายุ่งกับฉันอีก เอาเราไปเป็นไม้กันหมาซะงั้น
คนไข้เป็นอะไร ให้ยาคนไข้ตามที่ผมจัดไว้หรือเปล่า มะ มะ หมอเซี่ยคะ คนไข้ดูเหมือนจะไม่ไหวแล้วค่ะ
หมอเซี่ย มาสักทีนะ
พวกคุณทำอะไรนะ
นายน้อยกำลังจะตาย เซี่ยหวินเปอร์ แกทำอะไรลงไปกันแน่ แกรับปากว่าจะรักษานายน้อยให้หายดี แล้วนี่มันอะไร
มะ มีอะไร ค่อยๆคุยกัน ว- วิธีรักษาของฉัน ไม่มีทางผิดแน่นอน ให้ฉันเข้าไปดูก่อน
เพื่อป้องกันไม่ให้แกเล่นตุกติก ฉันจะสั่งสอนแกก่อน หยุด คุณทำแบบนี้ก็ไม่ได้เป็นผลดีกับนายน้อยของคุณเลย ให้เขาเข้าไปดูอาการก่อนไม่ดีกว่าหรอครับ แกเป็นใครวะ เพื่อนมันใช่ไหม อยากโดนด้วยหรือไง ปล่อยนะ ผมก็แค่เตือนไว้นะครับ นี่อาจจะเป็นจุดพลิกผันก็ได้ ใครจะไปรู้ จุดพลิกผัน สภาพการของคนไข้เป็นยังไง ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เห็น ไม่มีใครบอกได้ว่าคนไข้เป็นแบบนี้เพราะอาการดีขึ้นหรือว่าแย่ลงกันแน่ ฟังดูมีเหตุผล
โชคร้ายจริงๆ ยังไม่ทันได้สั่งสอน ชิลลี่ก็มาเจอไอ้กล้ามบ้าพลังนี่ซะก่อน
เฮ้ย ยังมัวยืนโง่อยู่ทำไม รีบเข้าไปดูเดี๋ยวนี้ ไม่อย่างนั้น ฉันไม่ได้ประกันความปลอดภัยในชีวิตของแก พิษที่เขาโดนซับซ้อนจริงๆ ตอนนี้สัมผัสไม่ได้ถึงพลังชีวิต แต่เหมือนเรากำลังมองอะไรข้ามไป ลองดูให้ละเอียดอีกที
พญามัจจุราชยืนอยู่ข้างหลัง จะพลาดไม่ได้แม้แต่นิดเดียว รวบรวมสติ อุปสรรคหนักแค่ไหน เราก็เคยผ่านมาหมดแล้ว ทำเหมือนปกติ เบาสบายและมั่นคง
หมอเสี่ย รอเดี๋ยว ถ้าคุณแทงเข็มนั้นเข้าไป คุณได้ตายจริงแน่ ดูนี่
มันบวมขึ้นมา หันนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ อาการหนักแล้ว ถ้าเราอยากช่วยเขา มีแต่ต้องเปลี่ยนอวัยวะภายในทั้งหมด
รีบรักษาสิวะ จะยืนบื้ออยู่ทำไม
เออ เหมือนจะไม่ทันแล้วนะครับ
ช่วยหน่อย ยืดแขนขาเขาไว้ แกจะทำอะไร นายน้องของฉันไม่ใช่ตุ๊กตายาง ให้แกจับเล่นนะ
แม้แต่ฉันก็ยังหาทางรักษาไม่ได้ น่าจะทำอะไรได้ ดูซะบ้างนะว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
หุบปากแล้วมาช่วยฉันเดี๋ยวนี้ เฮ้ย เรียบร้อย อีกสักพักเขาก็คงจะฟื้น เดี๋ยวฉันจัดยาให้ก็ไม่น่าเป็นอะไรแล้ว
ชีพจรกลับมาเป็นปกติแล้วด้วย อ่า ปูกัง พวกเราอยู่ที่ไหนกัน
คุณฟื้นแล้ว ผมคิดว่า โรงพยาบาลเจียงเฉิงครับ หมอชินเป็นคนช่วยคุณไว้
อาจารย์ชิน ทำไมคุณถึงอยู่ที่นี่
หมายความว่ายังไง คุณรู้จักผมเหรอครับ หมายความว่ายังไงครับ คุณรู้จักผมเหรอครับ
อ่า ขอโทษด้วยนะครับ ผมนึกว่าคุณคือเพื่อนคนหนึ่งที่ผมรู้จักในซังจิง
สางจริงอีกแล้ว ทั้งหมดเป็นเรื่องบังเอิญเหรอ หมอชิน นายน้อยคงจะขีดอันตรายแล้วใช่ไหมครับ ไม่มีปัญหาอะไรแล้วครับ แต่ว่าช่วยเอาประวัติการรักษาให้ผมหน่อย ผมจะสั่งยาบำรุงให้ ฝากด้วยนะครับหมอชิน ในความทรงจำของเราไม่มีญาติพี่น้องคนไหนเลย คงต้องหาโอกาสไปสั่งจริงจริงๆแล้ว
หมอชิน ที่คลินิกฉางเฟิ่นของผมยังขาดหมอรองหัวหน้า คุณสนใจไหมครับ
ที่คลินิกเฉียงคุณของผม ยังขาดหมอหัวหน้าอยู่เลยนะสิ
หมอชิน ความดีความชอบทั้งหมดในวันนี้ของคุณ รอผมออกจากโรงพยาบาลเมื่อไหร่ ผมจะจัดงานเลี้ยงขอบคุณนะครับ
เกรงใจเกินไปแล้วครับ วันนี้ผมก็แค่บังเอิญมาเจอคุณเท่านั้น
ผู้คัง ช่วยจองโซนในเทียงช่างด่วนเจียนในอีกสามวันจากนี้ให้ผมหน่อยนะครับ
ครับนายน้อย
หวังว่าวันนั้นหมอชินจะให้เกียรติมานะครับ
ได้ครับ พักผ่อนเถอะครับ ผมไม่รบกวนแล้ว
จริงสิ ลองทายดูซิว่าคนที่นายช่วยชีวิตไว้เป็นใครกัน
เหมือนจะไม่ใช่คนธรรมดา คงจะใหญ่โตน่าดูเลยนะครับ
ใช่ บริการเรียกกันว่านายน้อยสวี แถมยังใช้สำเนียงภาคเหนือ เป็นไปได้สูงว่าเขาเป็นคนของสกุลชวีแห่งช่างจริง
สกุลสวี
อืม สกุลชวีและสกุลเจียงของเราต่างก็เป็นตระกูลใหญ่ของซ่างจิง แต่ว่าพวกเราซวยหน่อยนายโดนต้นตระกูลไล่ออกมา คราวที่แล้วขอให้นายช่วยหาหยกเลือดก็เพื่อไปเป็นของขวัญให้คุณทวดอาทิตย์หน้า แต่กลับได้รับข่าวมาว่าคุณทวดป่วยหนัก ตอนนี้พวกเราก็ไม่รู้จะทำยังไง แต่ก็ไม่อยากรบกวนนายมาก
คุณเคยพูดไว้ว่าเราเป็นพี่น้องกันไม่ใช่เหรอครับ
น้องชินหมายความว่า
แค่รักษาอาการป่วยใช่ไหมล่ะครับ ไว้ใจผมได้เลย
ไอ้น้องรัก จริงสิ ฉันติดต่อกับ ซี อี โอ บริษัทเครื่องสำอางให้แล้วนะ นายจะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องนี้
สามวันต่อมา
ถ้าไม่ใช่เพราะเขาคนนี้ วันนี้ฉันคงมานั่งดื่มนั่งกินอยู่ที่นี่ไม่ได้ มา แก้วนี้พวกเราดื่มให้หมอเทวดาชิน
เกรงใจกันเกินไปแล้วครับ แต่ว่าร่างกายของคุณเพิ่งจะฟื้นฟูดื่มน้อยๆหน่อยก็ดีนะครับ
ฮ่าฮ่าฮ่าคุณอยู่ที่นี่ผมจะต้องกลัวอะไรล่ะ จะว่าไปแล้วหมอชินรู้ฐานะของผมแล้วไม่แปลกใจและไม่ตกใจอะไรเลยเหรอครับ
สำหรับผมฐานะของคุณคือคนไข้ครับ
มืออาชีพ ผมชอบนักคนแบบนี้ เรามาเป็นเพื่อนกันเถอะ อย่ามัวยืนเฉยๆสิ มามาเล่นด้วยกัน นานๆน้อยๆชีวีจะได้มาสักทีนะ ไอ้นี่เป็นคนของแกหรือเปล่า แม่งเทเหล้าใส่ฉัน ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ